ก็มีมี มีคือเด้อ
อืมคิดละคำ
มีคือได้หอยที่อันงุ่มเอานะต้อง
อืม เรื่องอะไร
ตายแล้วบ่
ยังตา
ได้หลายเติบเลยทุกคน อื้อหือ ต้อยก้นมันยังเป็นเก่งนะ ง่ายๆ นี่ เกิด เป็นนุ่ง โคตรแห้งอะไรนะทุกคน อือหือ กับตักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่คู่สู่คนเนาะสบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวรวมทั้งแม่พี่น้องที่ต่างประเทศที่ยังตามข่าวส้มคลิปสอนสขอตักทายสบายดียามแรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามแรงๆมื้อนี้ก็จะสอนกันสิได้พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินตามเก่าตามเคยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จุดหมายปลายทางอะสอนว่าสิมาหาอยู่มาหากินนี่บ่สิมาหาโขหอยหอยที่อันน้ำมันแห้งปะแล้วก็ มันเฮากับมันเฮาขี้ดินเนี่ยละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลายเลย
มามื้อนี้ก็สอนก็บ่ได้มาผู้เดียวได้มากับบวาดทุกคนเพราะว่าบวาดเพิ่นหาก็ลงมาแต่ป่านะก็เลยชวนเพิ่นมาหาโคหอยนะมาเด้อเพิ่นลงวางก็มาหาอยู่หากินนะมาสอนเนาะเมื่อหาโคหอยเมื่อแกงกินมื้อแลงเนาะก่อนจะสอนจะไปหาโคหอยก็สอนตะโคขอมกกับใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจเฮอสอนผู้เลือกที่เข้ามาก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดตามกำลังใจเฮอสอนบ่ได้แห้งให้คลิปใหม่ต่อๆไปในเด้อพี่น้อง มามื้อนี้ก็พร้อมด้วยกระต่าน้อยมื้อนี้เอากระต่าอีเมมาทุกคนเลยไม่ได้เอากระต่าใหญ่อยู่สอนมาได้เอากระต่าน้อยมาเพราะว่ามาหาโคหอยทุกคนยามันเต็มดอกไปเดี๋ยวไปหาอยู่หากินก่อนทำวัดเพื่อนนั่น โขท่าอยู่ทุกคนเลย มาหาอยู่หากินมื้อนี้มาหาอยู่หน้าสาวฟองคือเก่าทุกคนเลย น้ำที่มันแห้งแล้วหอยมันเฮากลับน้ำมันแห้งปะแล้วมันเฮาขี้ดินมันเฮากลับทุกคนเลย
เนี่ย
ได้บ่ โคหอยหรือว่าคุดเขตเดี๋ยวนี้
โอเคได้
ให้เขตละย่าแล้วโคหอยนะ
เอาเห็นเขตเห็นละคำทั้งลายนึง
เห็นเขตก็เอาเห็นหอยก็เอาทุกคนเลย
นะอ่ะ
สิเลย
อยู่นี่
เห็ดย่องอันนั้นนะ
บอพี่
เอ้า
นะฮะแสดง
หอยก็ได้เลยสองสามหน่วยทุกคนนะ
อยู่วันเดียวนี่ชอกโตโลดนะอัน
ไปป้าน้ำมันพี่เลย
มีได้เผื่อพอผ่านตัวนึงจะไม่ได้
อืม
ฮะ
รอบมานรอบมีหมานทุกคนเลย ไปป้ากะ
นะ น่ะแม่แม่
ดินเตะทุกคนนะน้ำมันแห้งป้าหอยมันเฮากลับนะเห็นบ่ นั่นนี่ เสียดาย น้ำแห้งกับหอยมันก็เฮากลับหมดเลย หึ ทับแล้วบ่ เหลือแตกหนึ่งกินนี่
ไปอยู่ในเลิกเขตนี่นะ
โยมันยังไม่ตาย มันเข้าไปเลยนี่ นี่ทุกคน
นี่ นี่
หอย หอยนะมาได้ทุกคนนะยังไม่ทันได้ตาย จะได้นะมันแห้งปะมันนะนี่ น้ำมันหากระแห้งนี่เราก้อนนี้มาเอาปลายุงลึงละแต่มันแห้งแล้วเดี๋ยวนี้นะ วาดเพื่อนน่ะ คุดเขตทุกคนจะสอนโคงหอยคุดหอยได้ นี่ มาแล้ว หอยอันที่มันเฮากัดน้ำแห้งปลาอีน้ำมะแท้ทุกคนเลยเต็มอนุพร้อมขี้ดินก็มีมี มีคือเด้อ
อืมคิดละคำ
มีคือได้หอยที่อันงมเอานะต้องเสให้มันคายขี้ดินอ้อย อือหือนี่ เห็นอีกแล้ว อืม
หึเขียวน้อยไปละ
เค้กกระหลายเนาะ
ไปไหนแล้ว
เอามาเนี่ยกระตา เธอหาย แล้วเขาเลี้ยงเนาะ โอ้ยชับแล้ว ชับแล้ว อืม แจ้งใช้โทรศัพท์เจ้าของแตะมาแล้ว อืม ชัมบ้า นี่อยู่เลยทุกคน น้ำมันแห้งปะมันหาย เห็นปะ ยังไม่ทันได้ตาย ยังไม่เน่า น้ำแห้งปะมัน
หืม ขี้รีบมันจักอันนี้
หน่อยน้อยลีหน่อย ฮึเล็กเลย ฮะ ทิมมัน อันนั้นก็
ค้างเลยก่อน
คานไว้ว่าก็รอ
เยอะ ป่าไปเลยไปนั้นเออ
ป่ามาแต่ใช่ว่ามีหนองป่า
โอ้ยลูก
เก็บหอยโคหอย
เอามือพัดเอาเนาะ
หอยนี่ราคา ราคาแพงเลย
เออ เอามือพัดอยู่แล้ว
เพราะมันเป็นหอยที่โข กว่าจะโขได้ ต้องใช้เวลา พัดพวกหอยยังได้บิลายยังจะพัดจะพอดอยู่
อืม
โหไม่ได้ลายอย่าพัดละ ได้เลยโอ้เต็มอนุอยู่ทุกคนนั่น หอยหอยขมเลย
ฮะเก็บไปแล้ว
หอยขมที่มันเฮากลับ นี่ดิ รีบเลย โหหอยที่น้ำแห้งปลานะ
หืม
มานี่บ่
อืมสามโน่ยคุณนะมาเดียวนี่
น้ำน้อย ไม่หน่อยขี้รีบนะ
อืมอืม
จับละ
มานี่ละนะโน่นนี่ก็ ขี้รีบนะวันนี้มีค่ะเอา
โอ้แดดออกมาแล้วบัดนี้
มันได้เลย จักบ่าวมันดุมันนั่นว่า เอาน้ำมันรถไถเชื่อมันว่ารถจักร
ก็เฮาผิด
บ้า
รับผิดชอบ
หายผู้ขายเนาะ
เห็นเลย
แปลงรถเท่าได
ก็ บาดมือ
จักมันมันรถจักมันรถทาง
ยังอยู่ น้ำมันแห้งปะมา
มาวิทมาไปเชื่อหน่อย
แดดละทุกคนเอ้ย ดุน้อยๆมันตายหมดน้ำแห้งปะนี่ ชมักติดอันนั้นอะไร มันอยู่ว่า
ไม่ได้เลยนะ
โคเป็นก็เจอ
พุดไปวันนี้นะ ได้กินละ
มันไงนึง โคโค
มันจะกินมันละ
กิน โคกับ ไปกินกับโคเฮา
หายากแล้วนี่
โยหาหอย
นี่
หอยอยู่ขี้ดิน งมกับมันแซ่บไปคนละอย่าง
แล้วมันหายากครับ
หอยที่หายากอะไรมันแซ่บนั่นจะบอกคือ ราคาก็แพง ความฮ้อนทุกคนเลยบอกว่าเพิ่นไปเอาวัน พดหรือว่าเบอร์ไม้ งาไม้มาอันข้างทุกคนนะมันฮ้อนแห้งนะ ว่าฮ้อนก็ฮ้อนที่ฮ้อนหวานทุกคนขนาดตอนแรงๆยังฮ้อนนะ อืม
หืม
เหรอ
หอย
อ่ะ ตกตะลุบพอ หลายได้ทุกคนเอ้ยนั่นเห็นบ่ อยู่ตามดินเตะไหมนะตัวนี้ก็ น้ำมันแห้งปลา
เนี่ยตรงนี้
คดอันนั้นเลย
ขุดไปพี่ก็เนี่ย เห็นปะ
แม่นวะให้มันเน่าล่ะ
ยัง
น่ะ ฮะ ขี้ดินโกบขี้ดินควาบเหมือน ตัวเน่าตัวนั้น เอาละ
เงาบ่ น่ะย่างอยู่ค่ะ เออว่าเงา
เนาะ
เจ้าแหละทิน
อ๋อมันเน่า
บีบเบิ้งมันมีเกตมีมันนี่นะ
พูดอะไรเนี่ย
นี่โน่นนี่
เออ
เออก็นี้จะจะพูดอยู่แล้ว
อืมมันง่ายเนาะ มันง่ายดิ จ่อยอะไรลิบปุ้ง พูดทางนี้เด้อ พูดหาหัก แล้วแก๊ส
อืมอืม
พูดหอยโคหอย น้ำแห้งปะมันฮะนั่นนี่ก็ตาย ตายโคโลนะอันนี้ก็นะเอาให้ตัวนี้ยังเนาะอันนี้ให้น้ำง่ายเนาะ นะอ่ะ นี่ก็หายพูดดิ ง่ายที่นั่นเลย นะนี่ อืม ง่ายแห้งทุกคนเดียวไปก็เห็น อืม อืมตาย
อ่างอแล้ว
อืม แดดช่องมาละ เอาละแบบนี้
เน่าบ่นะ
ไม่หนาวเลย หืม
หืม เน่าได้
อืมยังไม่หนาวหน่อยนะ สับมัน หากินจากธรรมชาติ
นี่ อันนี้ได้
อืมดีแล้ว
นี่ นี่
เตือนกันง่าย วันนี้มันง่ายนึงหืมเต็มมนุอยู่ อืมน้ำจิกออกเลย อืมนั่งอยู่เลยนั่นก็ อืม
เรื่องแล้ว
ตายแล้วบ่
ยังตาย
อืม น่าอะ
อืม
น่าตัวนี้ก็เฮ้ย
อืม
มันนี่ตัวนี้ก็รออยู่ทุกคน
มันดีว่ะ นี่
นั่งอยู่
ยังเนาะ
นั่งอยู่ที่แขนอยู่
ยัง มีน้ำอยู่
บีบเปิงตัวเริ่มมีน้ำแถวแสดงว่ามันยังมีตายทุกคน
ก็แข็งกันแล้ว
เนื้อขี้ดินมันแข็ง
งานเด้อ
คุณเอาคุณเอาเลยวันนี้นะ
บีเบิ่งได้ ยังก็เปิดได้
สองคนคุดนี่ ได้หลายไหวเด้ อืม ชับ
หมุนละ
โหนมันเลย อืม อย่างนี้ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อืม อืม อ่าตุ๊ นี่ หอยนะทุกคน อันนี้ก็อืมง่ายนึง อืมยังไม่ทันได้ตายเด้ นะหน่วยนี้อีก
เยอะไหม
อืม อืมบ่อนี้นะ บ่อนี้ได้สามหน่วยทุกคน อ่าตุ๊
อืม
มันอยู่เป็นบ่อนเป็นบ่อนอยู่นะทุกคน
ใหญ่
อืม
อืม
ชับแล้ว มันอยู่เป็นบ่อนเป็นบ่อนอยู่เด้ ข้าวโพดว่าฮ้อนทุกคนเลย ฮ้อนแท้ฮ้อนว้าเลยนี่ หอยนะได้อยู่แต่มันฮ้อน
นี่ ใหญ่
ง่ายนึงเลยหอยนะนี่ หอยขู่มากเลยทุกคนเลย กระตาไม้กับมานอยู่เด้อ เห็นว่านี่ก็เด้อ
มันถือตาใหญ่ขึ้นมาให้กว่านี้แล้ว
ตาง่ายนะมัน มันมีมานแล้ว
อืม
แดดก็แดดอะไรนะแดดแท้แดดว้า มันติดขินอยู่ เงินก็ กินก็แข็งนี่ทุกคนตอนนี้สอนกับย่าและหาโคหอยนะ ได้หลายเติบทุกคนเลยสายหมานนะมากับบวาดมื้อนี้นะ ได้ประมาณได้ประมาณถ้วยนึงทุกคนเลยพ่อแล้วสามีกับว่า เอาหลายนะแกงมีแซ่บนะทุกคนเดี๋ยวสอนก็จะได้เมื่อหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก็มีนะ มาหากินอยู่หน้าของบ้านละม่อนหน้าจะฟ้องหน้าเข้มนี่เลยทุกคนเลย นี่ มองที่ห้าวโคหอยกับโคมงนั้นแหละ ไปเดี๋ยวสอนจะได้เมื่อหาให้กินเฮ็ดอยู่ก่อน ก็สีเมื่อหาให้กินเฮ็ดอยู่ก็เดี๋ยวมาเยี่ยมหอยก่อนทุกคนเลยแต่ขี้ดินทั้งหมดเลย เมื่อก็เซขี้ดินมันอ้อพร้อมทุกคน ได้หลายเติบได้ประมาณถ้วยนึงนี่ละเขตก็ได้นะ เขตก็บอกว่าเป็นคูดเนาะ ไป เดี๋ยวสอนจะได้ยางเมื่อก่อนอันนี้นะ ฮ้อนแดดทุกคนเลย โอ้ หาอยู่หากินกะ พออยู่ที่กินอยู่แต่มันฮ้อนแดดนะ ขนาดไปตอนแรกยังฮ้อนแดดแล้วทุกคน มันไปตอนเที่ยงนะสลบเป็ด ความแดดนะ เที่ยงหน้าเพิ่น มาฮอดแคมเฮิร์แล้วทุกคนเดี๋ยวจะได้ขึ้นไปหาเสหอยไว้แล้วก็ยังลงมาหาเด็ดผักกำพูนะทุกคนเลย เสหอยเฮืออันขี้ดินขี้ดินมันอ้อนะ วันนี้ยืมกล้องมาวาดถ่ายทุกคนนะ เพราะว่าเพิ่นหากมาทับป่านะ ครับยัง ฮะ เอาก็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  เดี๋ยวไปเทาะหอยเสอยู่แต่เฮินเนาะเพราะแหละมาเทาะหอยเสก่อน ได้หลายเติบไปทุกคน ได้ผู้ดีแกงซำนี้นะแกงตัดก้น จะได้เสไว้นะ เสก็ขี้ดินมันอ้อเดี๋ยวส่วนจะได้ไปหาเด็ดประกำพูกับโฮจิเคอร์ มาไว้แกงทุกคนนะเขตขาคำมาวาดเพิ่นได้นะ กับเขตอันนี้เขตหลังซ่า ถ้าสามโตเขตสามสี่โต กว่าขี้ดินมันจะอ้อกับพอแห้งเบิ่งขี้ดินมันนะทุกคนนะอันนี้ว่าหอยโขขี้ดินกับกาบอยู่เลย เสคือมันอ้อนะ เดี๋ยวไปหาเด็ดประกำพูท่าอันนี้ก็เซเซไว้ เพื่อมันสีอ้อกับพอแห้งตอนนี้ก็จะสอนกะเซหอยพี่เลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวสิได้เก็บเดี๋ยวสิได้ได้มาเก็บมันพักกำพูด้วยพักอีเลือดทุกคนเอากระแตะลงมากินเรียบร้อยได้ทุกคนแกงเสื้อหอยนะ ไป เดี๋ยวเฮาหูก่อน เฮาหูเฮาสวนก่อนทุกคน ผู้พักกำพูอยู่ทางพุ่นละ ทางโหทางสวนนี่ พักกำพูกับฝนตกใส่หลายรอบงามงามทุกคนปูโหสิเคิกอะปูเรียบร้อยทางพุ่นน่ะเป็นฟ้าเป็นเบอร์มะคิดทุกคนนะ โกมะคิดมันยังไม่ทันได้เป็นมาหลายได้ อันนี้เป็นผักกำพูหูยแต่ผักงามๆเลยทุกคน มันหากอ้อ นี่ มันหากอ้อเลยทุกคนเลย เดี๋ยวปิดเอาก่อน แกงเสือหอยอ้อมเสือหอยแซ่บเลยทุกคน อืม เบอร์อ่อนๆงามๆเลยป๊าบตัวนี่ จะอ่อนมันอันนี้ก็เป็นกุ๊กโก้ย เอาเตะลงมาเก็บเก็บผักก้อนทุกคนเอ้ยจะสอนเป็นฮดชูมือในผักนี่ไง ผักกำพูมันก็เลย ป่งเบอร์งามแล้วก็พ้นตกแน่นะ ป้ามันนี้ก็มืดฝนแต่บีตกเจ้าเธอเด้อ เสียงผ้าดัง เสียงผ้าดังทุกคนเลย แกงใส่ผักกำพูเขียวๆแซ่บๆไปเลย เออเบอร์งามจังเลย มีแต่เบอร์อ่อนนุ่มทั้งหมด ปา พอแล้วทุกคนเดี๋ยวโอ้โหสเคอร์ก็มานี้นะ แกงซื้อหอย โอ้สเคอร์กระปุไว้ ศูนย์ข้างคืนนี่ อือ พอทุกคนเครื่องที่เฮาสิปุ เครื่องที่เฮาสิปุเครื่องเฮาสิแกง ปุเครื่องไว้เนี่ยทุกคนเบมาคิด ปุกกแถวนั้นน่ะเป็นแน่แล้วทุกคนทางพุ้นกะ ผักโบปุไม่แล้วผักโบกะ ป้ามืดฝนทุกคน มืดฝนมาละ ก่อนนี้ยังไงเด็ดทุกคน เงาฝนตกเลยเนาะนี่ โซนกะ อันนี้โกยงาวทุกคนนี่ กูมางิว ทางนั้นกะผักกำพู ไปเดี๋ยวขึ้นไปหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ต่อ ล้างหอยต่อทุกคน กล้วย อันนี้คือกล้วยค่ะทุกคนนี่ มันยังมีสุก ขึ้นมาฮอดเฮือนแล้ว เก็บผักที่จะสอนสีแกงใส่หมดละ หอยกระแซไว้หงเตอร์ไปได้ทุกคนนะ ร้อนแน่แล้วได้ ตัวร้อนตัวบีร้อนทุกคน ขนาดแซหงเติบลงไปหาเก็บผักก็จนขึ้นมา มันก็ยังมีร้อนอยู่นี่ก็ ดินมันอ้วบหลายนะ เดี๋ยวจะได้เอาไปตัดก้นก้นมันนี้นะ ตัดก้นก้นยังแกง พอดีแกงเลยซำนี้นะแกงลายกับโบแซบเลย ซำนี้นะพอดีแกง แกงลายก็กินบอเบิด ในถ้วยหนึงพอดีนะ ป้าน้ำขี้ตุ่มเนาะเดี๋ยวเอาไปตัดก้นก้นทุกคนในถ้วยหนึ่งพอดีหอยโขได้เอาเมนหอยงมตอนนี้สอนการล้างไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนมาตัดก้นก้นมันนี้นะ ตัดก้นหอยหรือว่าต้อยก้นหอยก็ ต้อยก้นมันยังไปเก่งนะ ง่าย หน่วยมันจะง่ายหน่วยง่ายเต็มเต็มอนุอยู่ทุกคนนะ ยันพาถึงมือ แกงลายกับบะแซ่บทุกคนนะแกงหอยนะ สอนนะคะเลิกกินแต่ด้วยน้อยๆได้ ว้าโตเต็มมนุอยู่เลย มันนี้เอามาอยู่เนาะทุกคนนะเพราะว่ามัน มันบดละแดด เอาตัดก้นหอยแต่เนาะ ตัดก้นมันยังแซ่บนะทุกคน อืม อืม สอนกับตัดก้นหอยไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวมาล้างรอบสองก็หักจากที่ตัดเพื่อแล้วแล้วก็ นี่ขี้ดินมันก้ามนะล้างรอบสองอ่ะล้างเสื้อหม้อเลยเด้อทุกคนนะ พอดีแกงนะ ดีเซฟเลยแกงนี้นะ แกงลายกับโบเซฟ ถ้วยนึงนะพอดีแกงหอยนะ แกงลายก็กินบ่เบิด แล้ว มา ล้างผักต่อ ผักกำพู กำพูนี้ตำเขาเดียวก็มาคิดกับข้าวเบื่อทุกคน พอแล้ว เดี๋ยวไปตำเครื่อง ไปหาตำเครื่องแล้วก็ตำเครื่องปรุงแล้วก็ปรุงเครื่องก็มาเนี้ยทุกคนเลย เปลือกล้างแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาตำมาคิดก็มันนี่หอยเปลือกล้างแล้วเรียบร้อยมาคิดก็เข้าเบอร์ทุกคนเลย ผักก็ล้างแล้วล่ะ นี่ มามา มาตำก็มานี้นะ มาคิดก็เข้าเบอร์ทุกคนเลยตำเฮาดีให้มันหมุนๆเลยนะ เข้าเบอร์ ตำแล้วก็ปรุงเครื่องบาดเดียวยังค้างขึ้น กับแกงใส่ผักกำพู หัวเครือกระล้างแล้วเรียบร้อยละ ต่ำอยู่เนาะทุกคนเพราะว่าอยู่ในเนี่ยมันมืดนะ อืม โอ้ พอแล้วทุกคนเละแล้วนี่กะ เดี๋ยวมาปรุงเครื่องก็มานี้นะ ก่อยน้ำลงไปเลย ปรุงเครื่องรอบเดียวเลยเด้ นี่ เกลือ เป็นนุ่ง ปลาแดะขาดไม่ได้นะทุกคน ขาดไม่ได้คือปลาแดะเนี่ยซื้อให้มันหอมๆ อืม ปลาตัวหอมปลาแดะอะไร นี่ ปรุงเครื่องรอบเดียวได้ทุกคนเลย ไปเดี๋ยวไปค้างขึ้นหม้อก็มานี้นะ ค้างหม้อขึ้นต่อไผ่ปู้ว้าวก็มักว้าวผิดเลยทุกคนเลย ใช้กินข้าวแห้งแล้วโบเลยแล้วนี่ ปรุงเครื่องเรียบร้อยทุกคน ปลาตัวเขียวอมทุมอยู่เลยเนาะตอนนี้ก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วทุกคนเอ้ย หลังจากที่ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วก็เอามาค้างขึ้นต่อไฟ ต่อไฟก่อนทุกคนนะ ถ้ามันสุกแบบนี้ คือสิฮอดขั้นตอนกินแล้วทุกคนเลยใส่ผักกำพูนะน้ำมันก็เคี้ยวเขียวนะ เสิร์ฟปลาแดะน้ำให้มันนัวๆทุกคนเอาอ้อมไว้ถ้ามันสุกแบบนี้ เดี๋ยวจิงน้อยก็ได้กินแล้ว ไฟก็ลุกได้ใจได้หมือนี้เลย โคตรแห้งอะไรนะทุกคน อือหือ คือสิสุกแล้วแบบนี้นะ เดี๋ยวสอนจะได้ป่งก่อนทุกคนนะอู้กลิ่นหอมเลยนะ เขตกระค่ำกระเปยแล้วเนาะ น้องสาวโทรมา น้องสาวบวาดเป็นโทรมา มืดเลยทุกคนเอาโทรศัพท์ไต้เลย เดี๋ยวตักก่อน ตักแกงกินข้าว ถ้วยนึงพอดีทุกคน อืมพอดีแซ่บเลยนะสำนีนะ ไปเลย อ่ะ แล้วเรียบร้อยทุกคนถ้าเรากินมันนี้นะถ้าคนมาคบนี่กินนะ ไปถ้วยนึงพอดี น้ำกับพอดีน้ำพอดีต้นเลยได้ พอได้สด นี่ เดี๋ยวเรียบร้อยเลย อ้อมหอย มามาทุกคนของอยู่ของกินก็เรียบร้อยอันนี้แกงเห็ดบดทุกคนอันนี้อ้อมหอยใส่ผักกำพูมาเด้อข้าวแรงน้ำสอน แกงเห็ดบดบ่ว่าเพิ่นเอามาตะป้าอันนี้ทุกคน
แซ่บแซ่บ
ใช่ป่ะพอ อือหือ
แกงหอยเฮ้ย
เขาเรียก
แกงหอยเพิ่มเข้มจังน้อย
หืมเฮ้ยมันก่อน สดน้ำมันแกงหอยนี่โน่เถอะ อืม ครับ
หาคนมาละ
หอยก้นเรียบร้อย หอยเปอร์เซ็นต์
มันหน่อยเยอะนะ
หอยไม่น้อยไง ครับบ่
แซ่บ
หอย
อ๋อเขาก็กินข้าวอ่ะ
หอยโขนมันมากเลย
กินข้าวแรง
เขาแรงแกงฮอน
แกงหอย
เขาแรงแกงฮอนนะพ่อ
แกงเห็ดบดอันนี้ มันข้าวแรงแกงหอน
โน่น้ำมันนะ มันมึงมึง หากระมาเอาเนาะ ล้างแล้วบ่มือนะล่ะ อาบน้ำแล้วบ่โหยุ่งกระตุกยุ่ง
อ๋อเนี่ยเอามา
โหยุ่งกระตุก <laughs> ยังไม่อาบน้ำ
อ๋อเนี่ย
ปิดไฟแล้วก็มืดด้วย จุบเลยเพราะว่าตัดก้นแล้วเรียบร้อยแล้ว อืมครับ มันแกงให้บดน้ำ ชุดน้ำมันแซ่บแกงหอยนะน้ำโน่มัน ไฟก็มีอยู่แบบมันซองมา มันซองมากกับมันบีหุงคักนะทุกคน
เอาขี้มากิน
รูปแกงหอย แกงหอยผู้บ้าไปค่อย
งามงาม
นางงามเพิ่นนะคือหอยไปกินได้ กินบ่ขี้หอยอ่ะ อื่น
ถ้าไม่เท่ามันเถอะ
กินแต่โหมัน
ทุกที่ ไม่กินโฮ
แกงคือไก่เด็กบด ไก่ป้า แซ่บบ่วัน มันจะเลิกแกงให้บดบ่ เอาโอเคทุกคนตอนนี้กะจะสอนกากินข้าวกินน้ำอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยมื้อนี้นะพาพ่อแม่พี่น้องไปอันโคหอยไปหาอยู่หากินก็ถือว่ามาเติมนะทุกคนได้ถ้วยน้อยๆนึงพอดีแกงนะกินกะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวสอนกันสิได้ไปหาน้ำแล้วก็สิได้พักผ่อนก่อนเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สอนกันสิได้ขออนุญาตปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ละขอมกับใจได้เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอหน้าพบพอสอนใหม่เด้อทุกคนสบายดีสวัสดีบ๊ายบายทุกคนพอสอนในคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวสอนสิได้ไปหาน้ำพักขอโตพักผ่อนก็เพราะว่าอากาศมันร้อนแห้งทุกคนไปหาอยู่หากินก็เฮ้อไรไข่ย้อย บ่รอด กะอากาศร้อนเนี่ย